เฮฮาพา
พาชิมเย้
ชิ ม
สวัสดีค่ะ เจ๊สุคนสวยค่ะ
สวัสดีครับจ่าส่งร็อคออนซอนครับผ
ต้อนรับเข้าสู่กับรายการเฮฮาพาชิ
ม พาชิ
มสวัสดีไอ้ไส้จ้า
ม สวัสดีครับ
โอ้ยมาเยี่ยมกันนะครับไอ้ไส้ไอ้ทรงทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจ่าส่งร็อคออนซอนเมียเฮาแล้วเมียเฮาเมียเฮาโอ้
ครับผม ครับเนี่ย
หิวไอ้
ครับผม
หิวเข่ามาหอดร้อยเอ็ดพาน้องไปหากินเขากินหนาวน้ำแสบในปัญญาง
อันพุ่งคือไงโยคือหิวไว้แท้
โอ้ตบปากนะคะอันนี้มันเป็นพุ่งนะคะนี่
ยังนี่
กล้ามท้องค่ะ
จะสั่งนะ
หนูไม่ได้อ้วนนะคะเสือมันตัวน้อย
อันเธอ มาบ้านอ้ายเนี่ย
ฮะ
อ้ายสิพากินซีน
กินซีน
หัวแม่
ซีนง้อนี่บอก
กินเป็นหรือบ่
กินเป็นค่ะ
ปากกระแดงแก้มกระแดงมีแต่เนื้อแดงๆ
ค่ะ แม่นค่ะ
กินได้อยุติ
ไปที่หนึ่งค่ะหาปากข้าเขาอะไรเขาเป็นตัวนะค่ะง้อนี่
บ่
บักหน้ามันมีหวดหลังมันเจิดอะไร
อันซีนงัวนี่แม่ซอยแซ่ซอยจุโซกเล็ก
แม่น โอ้ยมากหลายไอ้
ออมน่องย่างงัว
มากแห้งมากแห้งค่ะมากหลายค่ะแม่นค่ะ
ได้เลยเป็นบ่ ฉะนั้นอ้ายสิพาไปห้าน
มีอะไรแน่ได้เด็ดมือนี่
ตัวเดียวอันเดียว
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 อ๋อ
หยัง
ค่อยมัน
ไม่จะมันบอกเป็นแต่ซัก ร้านข่อยที่นำเสนอนี่กกยางใหญ่
เอาเกี่ยวกับยังหกย่างไงอีก
เอา แอเรียมองนี่เขาเรียกพื้นที่บริเวณนี้กกยางมันหลาย
อ๋อ อ๋อ
เพื่อเป็นการจดจำ
อ๋อค่ะ
เวลาโทรหากันนี่
อืม
เฮ้ยบักลาตัวอยู่ใสเดี๋ยวไปเจอกันกกยางใหญ่ได้หล่ะเด้อ
เออ เออ
ลาลาเด้อล่ะเด้อ
เออ
ประมาณนั้น
อ๋อซื้อห่านกกย่างไงแม่บับ
อ่านกกยางไงแม่ปั๊บ
ไปไปไป
เป็นยังไงครับแม่หิวไปนี่
หิวหิวอะไรเนาะเบาหวานจะขึ้นล่ะ
เดี๋ยวเมนูคิดเมนูมัน
เมนูหนูมากันอัน ดิบๆนะจุจุจุนะ
อันซอยจุ
ค่ะ
บักซกเล็กเนี่ยไปเลือดเลือดร้อยเลือดเนี่ย
ว้ายว้าย
ออมขม
โอ้ย
ตัวเดียวอันเดียว
ต้ม
จวดเลย
ต้มแห้งได้บ่ต้มน้ำไหม
แมนไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปเบื้องบรรยากาศในร้าน
เดี๋ยวไอ้ก็จะไปในกินเสือก่อนได้บ่ อยากกินลูกเสือได้ไหมที่รัก
ระวังเด้อ
ที่รักสวัสดีค่ะ
ระวังเด้อพวกเจ้าเขาเจ้าจะกินเจ้าดิ
อยากเจอแม่เสือไหมคะ มาหาแม่เสือก่อนได้นะคะได้แม่เสือดูแลเลี้ยงค่ะ
ไปโอ้ยจะไปหากินเสือก็จะพากินซีนอีกแล้วว่า
เอาก็ยังว่าอยากกินย่างเสือไหมไอ้
อ้าวนี
สวัสดี่ค่ะโอ้
ร้านสาวจ่าส่ง
บ่สวัสดีค่ะ
งามบ่เจ้าของห้าง
เว้ยงามคือไอ้ละ
ห้ามจีบ
จีบเจ้ากับกระเทยไหม
อะไรงานตัวเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะผู้จัดการร้านกกยางใหญ่แววับค่ะ
ยังไงแม่วะแม่
แม่บับมาเข้ามาแม่บับนี่แหละค่ะ
จ้า มาหอดแล้วก็แว่โหลดจ้ะ
แฟนไปแม่หรอค่ะแม่ก็หิวปั๊บหรอกค่ะ
จ้า จ้าเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่
เชิญค่ะ
มา
ะ
เชิญ
เชิญค่ะ
ค่ะ โอ้มาทาน
คือบ่
คืออะไร โอ้
โอเคมาฐานเลย
ค่ะ
อยู่นี่นี่
ยังไง
มันจะมีดีแท้
ดีแท้
ดีแท้นี่ดีส่วนมาก
อันนี้มันไม่น้ำปลามานี่
บ่แมน
ดีแท้
ดีแท้มาถ่ายเขาจุ
มาขมสำเร็จ
เจียวแมนใส่ แล้วก็ บักพริกสดกระเทียมสดซึ่งขาดไม่ได้เลยกับการกินก้อยกินจุนะครับ
โอ้ยน้ำลายแตกละมาเนี่ยเอาปลาไปสิเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวบ่
เสี่ยว เสี่ยวเอ้ยยกมาเลย มาให้เจ้เบิ่งนะ
เสี่ยวเออบ่ได้นี่
เอา
เสี่ยวเสื้อนี่บ่
ภาษาแบบภาษาจีนเขานะเสี่ยวเอ้
เสี่ยวอ่ะ
ยกน้ำชามา
ยก
ยกก้อยมา
เสี่ยวยกก้อยมา โอ้เจ้าเด็กเก่งหลายภาษา
ค่อยย่านเจ้ากินบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
มันขมคักแท้เด้
ว้ายขมตายว่าเอาเรื่อง
เจ้
แมน
งามๆจังซี่
สวยๆแบบนี้บ่ต้องห่วง
เจ้าต้องกินเป็นมีระเบียบเรียบร้อยนะเด้อ
ลอง
เจ้าจะเห็นนาเกียอะไรเด้อ
รอดูค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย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 
อุ้ย โอ้
มันมาพี่เซนนะเจ้าของห้างพี่เซนดูพี่เซนดู
อันนี้คืออูเพียเด้อค่ะเด้อ
อูเพื่ออูเพื่อ
เพีย
จ้าเขาเน้นคือว่าอูเพียนี่คือต้องขมเนาะค่ะเนาะ
เออค่ะ
ผมเขาก็เน้นพกบีค่ะสำหรับคนแบบว่าข้อหลักข้อคอย
ข้อหลักข้อก้อย
อันนี้คนมักเลือดแบบว่าสุกเล็กคือ
สกเล็ก
ค่ะ
เลือดหลายๆ
เลือดหลายๆร้อยเลือดร้อยเลือดเลย
จ้าแต่ว่าร้านเป็นอย่างที่ต้องมากบยังไงแม่ว่าเป็นอย่างคนที่ต้องมากินร้านนี้หนึ่งไม่สองสด
เออ
อาหารพื้นบ้านถูกปากทุกคน
โอ้
เน้นไม่เน้นสด
จ้า
แล้วก็เน้นถูกใจค่ะ
โอ้
มาในก้อนเจ้าสิกินนั่นซีนงัวก็จะออกมาแตะใส
เออเลี้ยงเองขายเองบ่นี่
เลือกเองหาเองค่ะ
เพิ่นเป็นคนเลือกเองคัดสรรเอง แล้วก็
อันนี้คือเมนูโปรดของ
เอานั่งคุยกันดีกว่าเนาะค่ะ
เชิญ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 
นั่งค่ะนั่งอุ้ย
เนื้อสดๆนะคะ
เสือสดๆมาค่ะเนาะ โอ้เนาะ
อันนี้บอกว่าท่านแล้ว
อันนี้คืออะไร
ของโปรดค่ะ
ของโปรด
เป็นอาหารเมนูประจำตัวของคุณพี่จ่าส่งเบิร์น
อ๋อ
มาบ่ได้ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้
อ๋อตำหุ่งนี่บอก
จ้าแม่นจ้า
ตัวเดียวอันเดียว
กินหยังเสริมหันค่ะ
โอ้
กินนั่นเสริมนี่
รู้แล้วว่ายัง
เออ
เจ้าจะปากแห้ง
โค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 
เจ้าจะปากแห้งคนสิได้ยิน
เออ
คือถ้าเพราะแขกสำคัญอีหลีแต่ไม่มีการสั่งไว้อีหลีบ่ได้กินนี่ย่าย
เพราะว่ามันเป็น
บ่ได้กินบ่ได้กิน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่จะมาตัวเดียวมีอันเดียวไหม
ลูกกับมากัดค่อยมันนี่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจะค่อยว่าค่อยลูกกับมาค่ะ
โอ้ย
ขออนุญาตนะครับผมสุภาพค่ะ
เอาบัดนี้เจ้าขอเสียเจ้าซิมก่อนบัดนี้
ค่ะ
ว่า
แต่หนูกินก็นะคะอันนี้คือ
อันไหนเจ้าสิซิมไหนก่อน
โอ้ยพี่เล่
เอานี่โรดเอา
จิ๋วเลยนะคะเนาะ
โอ้ย
เอามือซะเจ้
นี่นี่ บู๊ยเนื้อสด
แจ่วเขากับแจ่วเพียย่างดี
เพียอย่างเดียวนะคะเด้อ
โจเจ้า โอ้ยกินสภาพคนนั้นเนี่ย
บ่แม่นเขียนสิต้นน้อยโพดบ่ค่ะเฮ็ดจังไหน
แซ่บค่ะ
มันแม่นบ่ล่ะคันบ่มีแนวจวดมันแม่นบ่ล่ะ
น่าทอทิ้งทิ้งทิ้งเนี่ย โอ้
แม่นบ่
เนี่ย
มานี่ ซิมตัวเดียวเดียวด้วยบัด
แม่นบ่ค่ะ
ตัวเดียวเดียวเขาจูนี่กันจูนี่กัน
เอาหมองหัวไปยังค่ะนี่
ได้ลงหัวมา
เนี่ยจ้ะหัว
คือเบิ่งออกว่าเป็นหัวมัน
ค่ะ
อีนี่ตัวนี้
มันกับของถนัดจ้ะค่ะ
มันก็ดองตัวนี้ อันนี้คือ แม่ คือมาแข็งเมื่อวานนี้
ข่อยอดบ่ได้แล้วก็ซิมน้ำจะคำเนี่ย
โอ้
ซิมน้ำจะคำเนี่ย
ครับพี่น้องครับครับ
โอ้ยสุดยอดเลย ตัวเดียวอันเดียว
แต่ว่าอันนี้ไม่ไอ้เนี่ย
ร้อยเลือดซกเล็กนี่ต้องคนก่อนนะค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
จังสมชื่อว่าซกเล็ก
โอ้ เป็นแต่คนอีกแล้วตัวนี้
จ้า คน
ตัวเดียวเดียวนี่ครับหูก็มี
เออ
หูเหี่ยวไหม
เออ โอ้ขักขักขักนี่ซกเล็กตรงคนเองมันว่ามันกับคนปรุง
ซกเล็ก
แม่นโอ้ขัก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  เบิ้งพี่น้องเบิ้งนะค่ะ มาปวดแท้ เบิ้งบัตรเนี่ยเชื่อได้เบิ้งบัตร
สดเลยดิ
ตรงไหนข้าวเหนียวตัวเนาะ
โอ้
ต้องขอบอกพริกจะน้ำ
เบิ้งเอาพี่น้องเอ้ย เบิ้งเอาพี่น้องเอ้ย
สุดทอนนั่น
คักบ่ มาผมก็กินข้าวเจ้าเนี่ย นี่ ระดับจ่าส่งระดับเสือนี่
เสือกับกินใส่นะ
ต้องกินแบบนี้
เขาว่า ครับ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 
สุดยอดพี่น้อง
อันนี้ได้บัน
หูเปียค่ะ
หูเปีย
หูเพีย มึงเด้อมึงเด้อ โอ้ยขอมลำเนี่ย
ว่าเป็นผมพิเรศตัว
ขอมลำ
ถ้าบีแท้เพียแท้
โอ้
มันจะเป็นน้ำลำ ขอชิมบ้าง พ่อแม่พี่น้องครับ จ่าส่งน้องสั้นผ่านไปผ่านมา มีพี่มีน้องมีเพื่อนฝูงศิลปินดาราตลกมาร้านนี้หลาย หลายช่องหลายหม่องหลายวันมาทายที่หม่องนี้มื้อนี้ก็พาทีมงาน
ทำดี
พร้อมดี มากินมาซิมแล้วก็ที่เส้นสะอาดปลอดภัยที่สำคัญราคาเป็นกันเอง
กินแบบราชาแต่ราคาชาวบ้านนี่เก่า ผักผักผักโอ้ยมาทาน
ผมพอดีนะ
แมนแก้วกับทุกอย่างเลย
ผมพอดี
เริ่มตับเด้อค่ะตับสดกับคะน้า
เอาไป
คอยเบิ้งก่อนนี่ แต่ว่า พอเป็นคนมักกินแนวนี้แต่ว่าบางคนก็จะบ่กล้ากิน แต่ว่าที่สำคัญนี่ แม่นบ่เจ้าของร้านคนสวย
แม่นค่ะ
ปลอดภัยก็กินปลาดิบเด้
แม่นค่ะ
ปลอดภัยก็กินปลาดิบเด้
บ่มีพยาธิเกิดเป็นเนื้อสดอาหารสดที่กินได้เป็นอาหารพื้นบ้าน
สมัยพ่อแม่บ้านเฮานี่กินก้อยกุ้งก้อยซิ่วก้อยหยังนี่อันตรายกว่านี้
แม่นค่ะ
ฉะนั้นสนับสนุน กินเนื้อสดๆดีกว่า กินก้อยกินแม่นกินปลาดิบมันอันตราย
ใส่เอากับปลาครับบุ้ง ปลาคักแท้ ปลาพริกร้านนี่เผ็ดดีเนาะ
พอดีบนแกใส่รถมากไหมค่ะ
ไป แต่ซ้ำพ่อ
แก
เอาไหมเอาไหมไม่กินของกันสักกล้องโอ้คักคักพี่น้องคักคัก
โอ้พี่น้อง มากินของร่วมกันบ้านเนี่ย เมนูพร้อมแล้วเพราะว่า คนหน่อย
ค่ะ
เขาต้องสั่งพอดีพอดีแม่นบ่หมายว่า แนะนำนะแม่นว่าอาจจะเป็นลาบเป็นจุเป็นอ้อม
ค่ะ
เป็น ตัวเดียวอันเดียวประมาณนี้แหละ4-5 คนเนาะแม่นบ่ มันจะพอดี
แต่ว่าก็แล้วแต่สไตล์คือว่าผู้ใดมาผู้นึงมักซุกมักดิบก็แล้วแต่บ่
เพราะมีย่างยุ่นบ่
มีค่ะ
พวกย่างเนื้อย่างเสือย่างนมย่างลิ้นย่างหยังก็ว่าไปแสดงว่า เมนูเนื้อทำได้ทุกเมนู
ทุกเมนู
ทุกเมนู
แต่ที่นี่เน้นสดสะอาดและปลอดภัย
ครับครับครับ แซ่บบุรีพี่น้อง ครับ
ที่ว่าหากินไสก็กินได้แต่ถามมาว่าคือหม่องนี้คือหม่องนี้สดที่สุดเลย
สรุปว่าเป็นที่เรื่องลืออยู่ว่า ทั้งศิลปินทั้งดาราทั้งนักร้องทั้งแขก
มีมากป่ะค่ะสาย
แขกไปไทยมา ผ่านมาแวะกกยางใหญ่ส่วนมากเห็นทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่สุดยอดที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้กกยางใหญ่แวะวับร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มาเจ้ามากินข้าวบ้านนี่ มาเอิญพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
มาพี่น้องมา จวด กอกกอก ให้ถามเนี่ยไอ้
ครับผม
ถามเจ้าของห่านน้ำ
ถามเจ้าของร้าน
ห่านกกยางใหญ่ไม่แบบเนี่ยผมไม่เคยได้ยินมาหลายปีเลยหลายสิบปีเลย
โอ้ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
สืบต่อมาเรื่อย
ต่อกันมาเรื่อยๆแต่ว่าเรื่อยๆจังไหนเดี๋ยวจะให้เจ้าของร้านพูดถึงแต่ว่า แต่ก่อนนี่ผมได้ยินตั้งแต่เป็นเด็กน้อยผมนี่
จ้า
อันยายสีหาเหตุประกาศ
เนี่ยสิเส้นใบเส้นใบนะ
ผมยังไงแม่แบบผมยังไงแม่แบบผมยังไงแม่แบบติดหูเลย ติดหูเลย
ก็ว่าอยู่ก็ได้ยินจะไม่ยังสีอะไร
มานี่
จะโทรหาเกลือบ่ล่ะ
จะมาฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานมาเนี่ยให้ ให้เจ้าของร้านบอกว่าสถานที่อยู่หม่องใดอันใดเป็นจังไหนมาจังไหน
คนทั้งอื่นอยากหูจักว่า
จังหูจัก
กกยางใหญ่แววับนี่มาร้อยเอ็ดต้องป้าเส้นใดจังสิฮอดบ่องนี้
แม่นแม่นแม่น
คันเฮามาเด้อค่ะมาจากทางสารคามเด้อค่ะเห็นสี่แยกโรบินสันเลี้ยวขวามาเจอสี่แยกใบพัดว่าปีเลี้ยวซ้ายเลยจ้ะเห็นเขียงเนื้องัวสดๆนี่เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอกกยางใหญ่แววับเลยค่ะหาบ่ยากค่ะ
หาบ่ยาก คือเขาบอกว่ากกยางใหญ่แววับโทรหากันบอกกันเช็คอินกันบอกกัน
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหน
ก็ขึ้น
043514418 ค่ะ
ช้าๆคนนี้
043514148
418 ค่ะ
เออเอาไหม
043514418 ค่ะ
043514418
บานี่ถามที่ลาเจ้าของร้าน อันนี้ถึงรุ่นลูกเราเนาะนี่
ค่ะรุ่นลูกค่ะ
อันนี้เป็นลูกสาว
รุ่นที่สอง
รุ่นที่สอง
แสดงความแสบความนัวมันต้องมาแต่พุ่นหลับมัน
ถ่ายทอดกันมาจากอีพลอยแม่ถ่ายทอดมาให้อีหลา
ค่ะตั้งแต่พศ254ค่ะไอ้205 2542
ป้า
จนถึงปัจจุบัน
ปี42
จ้ะ
ไรเอาไปเจ้าบัดนี้
ห่วยปี42ผมตอนนั้นปี42ผมอายุผมอยู่ม.4 ม.4 16 16มันประมาณ18 ปี
ป้านั่นแสดงว่าคุณภาพต้องมาก่อน
ใช่
แม่นบ่กันคุณภาพบ่ดีอยู่บ่ได้นี่ถือบ่
แม่นค่ะ
การทำร้านอาหารคุณภาพ
แม่นครับ
อร่อยสะอาด แล้วก็ราคาย่อมเยา
18 ปีอีหลีเป๊ะเลย
สุดยอด มานี่
ปีนี้62ก็จะเข้า20แล้วค่ะ
แม่น40 ปี
นั่นคือตำนานเล่าขานกกยางใหญ่แววับจ่าส่งร็อคออนซอน
เจ้าพอดีเจ้าผ้าข่อยกินดิบข่อยบ่จะตดลูกได้ทองได้พอแม่ก็ไว้อยากกินนึกซุกไหม
โอ้
อยากกินนึกที่อยากกินได้ยังนู่นย่างเสียไหม
โอ้ย่างเสียอยากกิน
กินข้าเขียงมันเป็นยังไง
บำรุงลูกมันบ่เธอ
แค่
พาเราไปกินย่างเสียนะไป
ข่อยสิเอาเนี่ยไปนั่งข่อยสิเอาเนี่ยไปนั่ง
ไป
แก้วขมๆ ป่ะนี่นะ
เอาเข้าครัวเลยบุกครัวเลยครับบุกครัวเลย
แก้ว ขมๆนะ
บุกครัวเลยค่ะ
บุกครัวเลยค่ะ มาตามมาตามมามือกล่องตามมา อุ้ย
ครัวแม่
เนาะอายเอ้ย
ครัวสะอาดเนี่ยเขาเบิ้งรูปแบบ ครัวหนึ่งละ
อันนี้
ไม่เห็นแมงวันเลย
เชฟหลักไอ้ไส้ครับสวัสดีครับไอ้ไส้ครับซื้อหยังเนาะครับ
อันนี้เชฟ
ซื้อหยังก็ไอ้
แปะครับ
ไอ้แปะโอ้โหสุดยอดเฮียแปะเลยนะไอ้เหี้ยแปะด่าเลือกหายังเนี่ย เอานี่ไอ้มันสร้อยเข้ากับจิตตัวสู้กินมาดิ
ซอยเลยสดๆเลย
อันยืมไปจำตั้ง20,000เลยบอกครับอยู่ข้อนี่
ถามเวลาเคล็ดลับเนี่ยบัดนี้
จ้า
ร้านเนื้อปกตินี่แมงวันสิหลาย
แม่นค่ะ
เขาบอกเป็นวิทยาทานเนี่ยว่าเขาเห็นจังไหน
สะอาดค่ะ
ในการกำจัดแมงวัน
เขาก็ใส่ธรรมดาเนี่ยค่ะสะอาด
แต่ว่าเน้นความสะอาด
เน้นความสะอาดคันเขาสะอาดแล้วแมงวันก็บ่มี
อย่าให้มันเลอะ
ค่ะ
การเลอะเทอะเขาก็เซ็ตเป็นบางทุกอย่าง
สะอาดทุกอย่าง
สะอาดสะอาดหมด
เฮ็ดปุ๊บเช็ดปั๊บเฮ็ดปุ๊บเช็ดปั๊บ
อ๋อนี่คือเคล็ดลับ
ค่ะ
อย่าให้เลอะเทอะอย่าให้คราบเคอะมัน
ปั๊บจะเก็บ
กัง นั่นคือแมงวันนี่บ่มีเลยปกติร้านเนื้อนี่
จ้า
แมงวันนี่มัก
จ้าแมน
นี่คือห้องปลอดภัยไหมปลอดภัยแก่ผู้บริโภค
ไอ้มึงเนี่ยคุณน่ะ เหลืองเอาหอยอยู่ไหม
หยิบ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 
เอามือนี่ละไอ้เอามือนี่ละ
หยิบหยิบหยิบ
จวดจวดจวด ดูปากนัชชานะคะ
ได้ดูดนี่
มันมาจับเนี่ย
โอ้ย
ไปอีก
โอ้ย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  ย่างเสือ ครับปล่อยไหน
กินเสือ
ยังมาอยู่ค่ะ สุดยอด พี่น้องอย่าลืมเด้อ มาร้อยเอ็ดกกยังไงแม่ครับ ประมาณเลย แซ่บมานอน
ขอบอกว่าเราก็จับแล้ว
ไป
รสชาตินุ่มลิ้น ออกมาน้ำออกมาน้ำเด้อออกมาน้ำเด้อใส่จานมาเด้อ
ไป
มา
ไป โอ้ขอบ
แม่มแซ่บคักไหม
โอ้ สุดยอด
อยู่ได้บ่เนาะบาดนี้ พอสิอดได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ
ได้ ได้ก็ละจ้า พี่น้องมีโอกาสมาทั้งจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
อย่าลืม
ครับ
ขึ้นชื่อลือชา อิ่มแบบราชาแต่ราคาแบบชาวบ้านแซบหลายแซบแห้งกับร้านกกยางใหญ่
แววับเด้อพี่น้องเด้อ
มื่อนี้กะขอบคุณเจ้าของร้านขอบคุณ เจคนสวยมื่อนี้เขาทีมงานบริษัทวุฒิชัยกรุ๊ปนะครับเครื่องดื่มสมุนไพรกาฟิลฮอมบี้ไอไส้หมอนวิสาวด้วยไงเด้อขอบคุณหลายจ้า
นะคะ
คือกันค่ะคือกันค่ะ
สุดจีนเฮงๆรวยๆค่ะ
เฮ่งเฮ่งรวยรวยคือกันอ่ะ
ผ่านไปผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อจ่าส่งร็อคออนซอนพี่เส้นกกยางใหญ่แววับ
จ้า แมน
คุณภาพ สะอาด
แมน
ปลอดภัย
เจ้า
กินแล้วบ่ต้องคิดหน้าคิดหลังกกยางใหญ่แววับนะครับเด้อ
กับรายการเฮฮาพาชิมอยู่ดีสบายเจอแม่เทพนาสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
แซ่บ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 โอ้ครับครับ
เฮฮาพาชิม
เย้